เป็นตัดหลายตัวแล้ว ตัวลายเนี่ยตัวเล็กเนี่ยที่ยืนคู่กับไอ้ดำเนี่ย มันจะตัวโตขนาดนี้เลยนะเนี่ยเพราะว่ามัน ขนาดนี้แค่ 5-6 เดือนยังขนาดนี้ อยู่ตัวเท่ากันแล้วเนี่ย เดินกินเช้า หญ้าเขียวๆ ตัวที่ลงก็ลงตัวที่ยังไม่ลงก็โอ้โหนู่น แพะลง แพะยังไม่ลง เช้าเก็บกวาดลงเรือทุกวันนะครับ ไปตอนตัวเมียกันอยู่ แกะจะเป็นอย่างเงี้ยกินหญ้าโอ้ดีจังเลยแกะ
แข้งขามันจะหักเอาเด้อ
เอ๊ะหรือจะวิ่งกันทำไม โอ้โหตัวผู้เล็กอนาคตนะครับผมพ่อพันธุ์เนี่ย เกิดจากพ่อร้อยดัปเปอร์นะครับผมแม่เลือดซันต้านะครับลูกผสมนะครับกระตีมเลือดสูงครับ แบ่งปันสายพันธุ์นะครับผม พ่อตัวใหญ่เมื่อกี้นะครับนี่ลูกวัย3 เดือน หย่านมแล้ว เป็นพ่อพันธุ์เลือดสูงได้นะครับ ไปละ เอาไปเลี้ยงแต่ตัวเล็กๆเงี้ยโอ้โห ง่ายเลย ตัวเบลเลอร์ ขนาด3 เดือนนะ ขนาด3 เดือนไล่กวนเขาแล้ว เนี่ย ไป3 เดือนครับ เนี่ย ข้างหลังให้เดือนหนึ่งคู่เหมือนกันนะครับ วัย3 เดือนได้กวนเขาแล้ว อนาคตพ่อพันธุ์เลือดสูงครับ ลูกครึ่งดัปเปอร์ซันต้านะครับ ไปกวนกัน มันจะกระตุ้นกันนะพ่อพันธุ์2 ตัวแต่ไอ้หัวดำมันไล่ทับหมดแหละ แต่ขาวก็ทับนะสลับกันไป หัวดำเดี๋ยวก็ไปแล้วนะครับ มีคนเอาไปแล้วนะครับ รอส่ง ไล่แย่งกัน แต่ไม่กระแทกกันนะ ถือว่าโอเคอยู่ ขอบคุณมากๆครับผม คลิปนี้นะครับผมนะ ที่นี่คอกแพะแกะเมืองน้อยตามไปเบิ่ง อำเภอปางนาบัว สุพรรณบุรีครับผม โทรพูดคุยก็ได้ที่เบอร์โทร 0898290605 0981108296 นะครับผม